เขาให้เราลง
เอาแจ้งนะครับเด้อบางทีใบทั้งสหกรณ์ในมื้อนี้ผมมาเสียสหกรณ์นะครับพอดีมันมีปัญหาตรงที่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นสมาคมหนึ่งสมาคมสองอะนะ เบิ่งมันยากเวลามาจ่ายแล้วมันเพิ่นบ่ได้ระบุไว้หม่องปลายนี่นะครับ มันบ่ฮู้ว่าละสมาคมหนึ่งสมาคมสองต้องเอามาทั้งสองเลยนะครับ บางทีสีเพิ่นส่งกับส่งต่างกันนะครับมื้อนี้ก็เลยมาจ่าย300นะครับ ที่เพิ่นว่าสาเหตุที่เพิ่นเก็บเพิ่มไปอีก300ก็เนื่องจากว่าเพิ่นอยากให้มันถึง 3,000 นะครับ
ให้เท่ากัน
เพิ่นเขียนว่าด่วนมากเลยนะครับเนื่องจากว่า บางคนเพิ่นถามผมว่าเป็นหยังก็จะเก็บจุกจิกเพิ่นบ่ได้เก็บจุกจิกเพิ่นอยากให้ครบ 3,000 นะครับ
ให้เท่ากันทุกคนค่ะ
เพราะมันบ่ถึง 3,000 ฉะนั้นแจ้งพี่น้องด้วยครับผู้มาแจ้งผมว่าเอ๊ะเป็นหยังเพิ่นยังเก็บดูแท้ เสียไปมื้อนั้นเองมื้อนี้คือยังมาเก็บอีกแล้ว ก็เลยอยากแจ้งให้พี่น้องทุกคนทุกท่านได้ฮู้ได้ทราบนำกันนะครับได้คุยกับเจ้าหน้าที่นำนะครับ จริงๆประธานคณะกรรมการฌาปนกิจด้วยครับเด้อก็แจ้งไปนำว่านี่หม่องนี่ควรจะระบุไว้ถ้าว่าสมาคมหนึ่งก็เขียนเลขหนึ่งไว้วงเล็บหนึ่งก็ได้นะครับ สมาคมสองก็วงเล็บสองไว้ก็ได้ครับเวลามันมาจ่ายมันง่ายนะครับ เพื่อความสะดวก ก็คือคันสิว่าโดนแล้วมันหูมันก็บ่แม่นนะครับ ก็สั่นรถขุนหาญศรีสะเกษเขาบ่เขียนป้ายไว้ดอกครับเพราะว่ามันโดนแล้วเจ้าสิฮู้ตัวขุนหาญศรีสะเกษ นี่ถ้าเฮา มันบ่ฮู้นะครับในลักษณะการให้บริการแก่ประชาชนผมสิมาจ่ายไว้สมาคมหยังน้อมันยาก มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมา ถามข่าวเพิ่นนำนะครับเพราะว่าสหกรณ์นี่เป็นของประชาชนทุกคนทุกท่านนะครับมีอะไรถ้าเฮาก็ได้แจ้งให้ฮู้ให้ทราบนำกันนะครับ ผมเองก็ มื้อนี้มาแจ้งเพิ่นยังว่าจะเก็บเพิ่มอีก300นะครับเนื่องจากว่าเพิ่นอยากให้ครบ 3,000 นะครับ
มันจะมีคนที่มาจ่ายก่อนไม่เยอะหรอกค่ะ มัน
เพราะว่า
ไม่ถึง
ผู้เพิ่นหุนหวยอยู่บ้านนะครับว่าเป็นหยังก็จะเก็บดูแท้มื้อนั้นเองจ่ายมามื้อนั้นเองมื้อนี้คือมาเก็บใหม่ แท้ที่จริงมันบ่แม่นว่าอันนี้ฌาปนกิจศพเงินบ่พอนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้ครบ 3,000 นะครับ เพิ่นได้ชี้แจงให้พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านอาจจะบ่เข้าใจนะครับผมเองก็บ่เข้าใจคือกันผมมาจ่ายมื้อนั้นเองนะครับมื้อนี้คือเก็บอีกแล้ว ก็เลย เนี่ยเพิ่นส่งข่าวมาถามผมถามให้เลยเด้อพี่น้อง ไอ้สมาคมคำว่าหนึ่งหรือสองนี่เพิ่นบ่ได้ระบุนะครับสมาคมที่บ่ได้ระบุว่าหนึ่งนี่ หรือบ่ได้ระบุว่าสองนี่เป็นสมาคมหนึ่งนะครับ แต่ว่าสีในลักษณะที่เพิ่นแจ้งไปนี่สีใบที่เพิ่นแจ้งไปนี่ใบมันอาจสิต่างกันนะครับแต่ผมเบิ่งแล้วหลายใบมันบ่คือกันนะครับ ฉะนั้นจริงๆก็อยากให้เพิ่นได้ระบุไว้เลยว่า เลขหนึ่งเลขสองนะครับ เพราะว่าสมาคมสหกรณ์เนี่ยมันมีอยู่3สมาคมนะครับสมาคมหนึ่งสมาคมสองสมาคมสามนะครับเวลาสมาจ่ายเลยสงสัยอยู่ เถียงกันอยู่วงหนึ่งก่อนสิมานะครับเพิ่นว่า สมาคมสองสมาคมสองอยู่ ผมก็เลยเอามันแม่นบ่ ก็เลยเอามาทั้งสองอันนะครับนี่ เอามาทั้งสอง <laughs> ย่านมันพลาด เอาแจ้งให้ฉะนั้นให้สหกรณ์นะครับในฐานะเป็นของประชาชนนะครับแก้ไปเล็กๆน้อยๆนะครับตัวใดที่มันเป็นจุดที่มันทำให้ประชาชนสับสนนะครับแก้ได้นะครับของพอนี่ เพราะว่าตัวนี้มันขึ้นอยู่กับมือมนุษย์นะครับ สามารถนี่ก็แจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านผู้ที่มาใจนี่สับสนอยู่ให้ได้ฮู้ได้ทราบด้วยกันนะครับ ผม เอาท่านนั้นเพิ่งก็ถามเหมือนกันนะครับเอามาจ่ายสมาคมหนึ่งหรือสมาคมสองคนก็งงคือกันนะครับ
750 บาทค่ะ
ครับผม